วันนี้คณะทำงานของพรรค ร่วมรัฐบาลในเรื่องแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญนะครับก็ได้หารือในเอกสารที่มีการยกร่างกันขึ้นมามีการปรับปรุงแก้ไข บางส่วนนะครับเล็กๆน้อยๆเพราะว่ายังมีถ้อยคำที่อาจจะผิดพลาดและก็ไม่ชัดเจนอยู่ ซึ่งก็มีข้อยุติของ พรรคคณะทำงานเป็นข้อเสนอแนะด้วยกัน5ข้อผมขออนุญาตอ่านให้พวกเราฟังแล้วกันนะครับช่วยกรุณาบันทึกด้วยเพราะมันมีถ้อยคำตกหล่นมีอะไรต่างๆอยู่ 1. รัฐสภามีอำนาจและหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญที่จะลงมติร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในวาระที่3 2. คณะทำงานพรรคร่วมรัฐบาลตระหนักดีว่า สังคมไทยยังมีความขัดแย้งกันอยู่มาก การลงมติวาระที่3จึงควรพิจารณาใช้ช่วงจังหวะเวลาให้รอบคอบ และก่อนจะลงมติรัฐบาลและพรรคร่วมรัฐบาลควรรณรงค์ทำความเข้าใจให้ประชาชนส่วนใหญ่เห็นความจำเป็นของการแก้ไขรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย มีความชอบธรรมยึดมั่นในหลักนิติธรรมเป็นรัฐธรรมนูญของประชาชนอย่างแท้จริง 3. สำหรับการทำประชามตินั้น เนื่องจากร่างรัฐธรรมนูญที่ค้างสภาอยู่ในวาระที่3ได้มีการบัญญัติถึงเรื่องการลงประชามติไว้แล้ว ว่าเป็นการลงประชามติก่อนจะเป็นกฎหมายกล่าวคือเมื่อสสร.ยกร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วจะนำไปให้ประชาชนลงประชามติว่าจะเห็นชอบด้วยหรือไม่ ถ้าประชาชนเห็นชอบก็จะเป็นกฎหมายใช้บังคับต่อไป เช่นเดียวกับการลงประชามติเห็นชอบในร่างรัฐธรรมนูญ 2550 ถ้าประชาชนไม่เห็นชอบก็ตกไป ดังนั้นการทำประชามติเมื่อสสร.ร่างรัฐธรรมนูญเสร็จแล้วจึงเป็นสิ่งที่ชอบโดยรัฐธรรมนูญและสอดคล้องกับคำแนะนำของรัฐธรรมนูญ ของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ในกรณีที่ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องประสงค์มิให้เกิดข้อโต้แย้งคัดค้านทั้งปวง คณะรัฐมนตรีก็อาจจัดให้มีการออกเสียงประชามติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 165 ได้ แต่ต้องทำความเข้าใจกับสังคมให้ชัดเจนว่า เป็นเรื่องการแก้ไขปัญหาความขัดแย้งและความปรารถนาดีไม่ใช่ประเด็นให้มาเรียกร้องความรับผิดชอบของคณะรัฐมนตรีหากประชามติไม่ผ่าน หรือสมาชิกรัฐสภาอาจเสนอให้มีกฎหมายเฉพาะ ให้ออกเสียงประชามติในเรื่องนี้ หรือแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 165 เพิ่มเติมการทำประชามติ กรณีมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เข้าไป แต่ก็ต้องทำความเข้าใจกับสังคมเช่นเดียวกัน ทั้งต้องอธิบายให้ชัดเจนด้วยว่าไม่ใช่การถ่วงเวลาแต่เป็นความรอบคอบโดยจะเร่งรัดดำเนินการไปพร้อมๆกับการรณรงค์ทำความเข้าใจ 4. ในระหว่างนี้ หากจะแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตรา ควบคู่กันไปด้วยก็สามารถกระทำได้โดยสมควรที่จะแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ทุกฝ่ายเห็นพ้องร่วมกันก่อนเช่นมาตรา 237 และมาตราอื่นๆที่ขัดต่อหลักประชาธิปไตยและหลักนิติธรรม 5. ส่วนกรณีที่ว่าหากมีการลงมติวาระที่ 3 แล้วจะยังคงมีการฟ้องร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกหรือไม่หรือจะมีกระบวนการต่อต้านในรูปแบบต่างๆอีกหรือไม่เห็นว่าโดยบริบทของสังคมปัจจุบันซึ่งยังคงมีความแตกแยกแบ่งฝักแบ่งฝ่ายกันอยู่ คงไม่มีหลักประกันใดๆว่าจะไม่มีเหตุเช่นนั้น แต่รัฐสภาและรัฐบาลจะต้องทำหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญเพื่อเป็นหลักในการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขต่อไป ก็เป็น 5 ข้อที่พวกเราเป็นข้อเสนอแนะให้กับพรรคร่วมรัฐบาลครับ